สวัสดีครับ FC ทุกคน ในวันนี้จะเป็นคลิปพิเศษ ถือว่าเป็นธรรมเนียมประจำปีกับการตั้งฉายาคนดังของวงการบันเทิงแห่งปี 2565 และจะมีฉายาอะไรกันบ้าง ก็ตามกันไปดูเลยนะครับ 1. นุกปาย ฉายา นุกปายบายบายคู่จิ้น หนีไม่พ้นสำหรับสองคนนี้นะครับ เห็นเป็นคู่จิ้นฮอตสถานลูกทุ่ง เหนียวแน่นมานาน 3-4 ปี ก่อนเปลี่ยนสถานะเป็นเพื่อนในที่สุดนะครับ 2. กานต์ ทศนะ ฉายาคาถาขุนแผนพลิกชีวิต ความปังของหนุ่มกานต์ ทศนะ ที่มียอดวิวระดับ100 ล้านวิว จากเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวย ทำให้มีงานไม่ขาดสายนะครับพลิกชีวิตไปเลย 3. บอย แอนอรดี ฉายา หมอลำคู่จิ้น จริงเงินล้าน ถือว่าเป็นหมอลำคู่ฮอตแห่งปีเลยนะครับสำหรับบอยสิริชัยกับแอนอรดี จากแขกรับเชิญ บนเวทีหมอลำใจเกินร้อย กลายเป็นคู่จิ้นจริงในวันนี้นะครับ 4. หญิงลีศรีจุมพล ฉายา คาเฟอีน กู้วิกฤต หญิงลีศรีจุมพล หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ และได้กลับมาทวงบัลลังก์ราชินีลำซิ่ง จากซิงเกิลแต่งเองคาเฟอีนทำให้ FC ร้องได้ทั้งประเทศเลยนะครับ 5. เพชรสหรัฐ ฉายา เจ้าพ่ออินดี้หลีวงการ เจ้าพ่ออินดี้เพชรสหรัฐ ความสามารถขั้นเทพจู่ๆประกาศไม่รับคอนเสิร์ตตลอดชีพ ขอเป็นคนธรรมดา ตัดพ้อชีวิตนี้มีใครบ้างที่ไม่เคยผิดพลาด ก่อนลาเวทีคอนเสิร์ตนะครับ 6. ก๊อตจักรพันธ์ฉายา โพสต์สถานอโศก ไม่บ่อยนักที่เจ้าชายลูกทุ่งก๊อตจักรพันธ์จะโพสต์เดือดโซเชียล ขอลาจากต้นสังกัดเพราะความคิดไม่ตรงกัน 7. สี่หนุ่มนิวคันทรีฉายา โดนัทสพัฒโซเชียล พลิกโฉมวงการลูกทุ่งเพียงชั่วข้ามคืนนะครับทำเอาคำฮิตโดนัทยังมีรู แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ ติดหูสนั่นโซเชียลไปเลย 8. แอม ชนทิชา ฉายา ชานุมานสถานทุ่ง เด็กสาวจากเวทีดวลเพลงชิงทุน กับความสามารถคับจอ ปล่อยซิงเกิลคำสัญญาที่ชานุมานที่ครูสลาคุณวุฒิแต่งให้ ดังเป็นพลุแตกด้วยน้ำเสียงแหบมหาเสน่ห์ทำให้คนรู้จักทั้งประเทศเลยนะครับ 9. นันอนันต์ฉายา แหกยุ้งมุ่งสู่ดอย เป็นอีกคนนะครับไม่ขอต่อสัญญากับยุ้งข้าวเรคคอร์ด ขอลุยงานหาประสบการณ์ด้วยตัวเอง และขอชี้แจงไม่ได้มีปัญหาใดๆ ขอจากกันด้วยดี 10. ไรอันกาดบัณฑิต ฉายา 200 สมัยขวัญใจแม่ยก สร้างประวัติศาสตร์กับแชมป์ 200 สมัย ไม่หมดหนี้เสี่ยงโชค ด้วยน้ำเสียงที่มีเสน่ห์ สังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด กลายเป็นขวัญใจแม่ยก ลูกชายแห่งชาติไปเสียแล้วนะครับสำหรับไรอันกาดบัณฑิต ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฉายาแห่งปีของเหล่าศิลปินดังในวงการเพลงลูกทุ่ง ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา สวัสดีครับ